สวัสดีชาว Akara Channel ครับ คลิปนี้เรามาคุยกันหลังดูซีรีส์ Marvel What If ซีซั่นที่ 3 episode ที่ 2 นะครับ ซึ่งซีรีส์ในตอนนี้เล่าเรื่องราวของตัวละคร Agatha Harkness หลังจากที่เราเพิ่งหายคิดถึงเธอไปหลังจากจบซีรีส์ Agatha All Along ที่ผ่านมา แน่นอนว่าตัวละคร Agatha Harkness ในจักรวาลนี้เป็นการนำพาเรื่องราวของเธอสู่วงการฮอลลีวูดครับ ถือได้ว่าซีรีส์ในตอนนี้นั้นดูแล้วสนุกเพลิดเพลิน และก็มีความบันเทิงอย่างมาก แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเรื่องราวรายละเอียดทั้งหมดนั้นเนี่ย ใครยังไม่ได้ชมซีรีส์ในตอนนี้ กรุณาปิดคลิปนี้ไปเลยครับ เพราะว่าจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ ยังไงแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอัคระในการทำคลิปต่อไป ต้องบอกว่าหลังจากชมซีรีส์ในตอนนี้จบลงนะครับ อัครรู้สึกสนุกมาก การเล่าเรื่องนั้นเหนือความคาดหมาย ไม่คิดว่าจะเป็นการรวมเรื่องราวของตัวละครเด่นๆจากทางฝั่ง Eternal อย่าง Celestial Arishem Eternal Kingo ซึ่งก็เป็นตัวละครที่มีพลังระดับ cosmic เลยนะครับ เอามาร้อยเรียงเรื่องราวผูกโยงให้เข้ากับตัวละคร Agatha Harkness ที่เป็นเพียงแม่มดคนหนึ่งที่มีเวทมนต์และความสามารถเด่นๆในการดูดพลังคนอื่นเข้ามาใช้ในตัวเองได้ นอกจากนี้ครับ ใครจะไปรู้ว่าตัวละคร Howard Stark แล้วก็ Jarvis กลับมารวมเรื่องราวกับ Agatha และ Kingo ได้อย่างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ แน่นอนว่านักแสดงที่มาพากย์เสียง Agatha Harkness นั้นก็คือแคทเธอรีนฮานส่วน Kingo เองก็คือคูมาลนันจิอานีตัวละคร Howard Stark ก็ได้โดมินิกคูเปอร์กลับมาพากย์เสียง Howard Stark พ่อของโทนี่สตาร์กหลังจากที่เรานั้นได้เห็นนักแสดงคนนี้ปรากฏอยู่ในซีรีส์ Agent Carter กับบทบาทเดียวกันนะครับและแน่นอนว่าตัวละครจาวิสที่เป็นพ่อบ้านให้กับ Howard Stark นั้นก็ได้เจมส์ Darcy กลับมาพากย์เสียงตัวละครตัวนี้เช่นเดิม รวมถึงเดวิดเคก็กลับมาพากย์เสียงอาริเชมซึ่งก็เป็นคนเดียวกันที่พากย์เสียงอาริเชมในหนังเรื่อง Eternal ด้วยนั่นเอง ต้องบอกว่าเรื่องราวนั้นน่าสนใจมากๆนะครับ เป็นการพูดถึงตัวละคร Agatha Harkness กับการที่เธอนั้นกลายเป็นดาวจรัสฟ้า เมื่อ Agatha ได้พลัง cosmic จาก Celestial ตั้ง2ตัวเลยทีเดียว ซึ่งที่มาที่ไปก่อนที่เธอจะได้พลังตรงนี้มานั้นเนี่ย จุดเริ่มต้นก็มาจากการที่เธอเป็นแม่มด แล้วก็มีความสามารถในการดูดพลังคนอื่นมาไว้กับตัวเองได้ ในขณะเดียวกันครับ Howard Stark ก็ได้หันมาเอาดีทางด้านการเป็นผู้กำกับ แล้วก็ลงทุนกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ จนได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ชม ณ ตอนนั้นเนี่ย Agatha ก็ได้เป็นนักแสดงคนหนึ่งที่อยู่ในสังกัดของ Howard Stark นั่นเองนะครับ แล้วเธอนั้นก็กำลังเล่นเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่เล่าบทถึงการกำเนิดเอกภพ แล้วก็เรื่องราวของ Celestial Agatha ใช้เวทมนต์ของตัวเองในการสร้าง Visual Effect ให้กับหนังของ Howard Stark โดยมีจาวิสเป็นผู้ควบคุมบท แล้วก็เรื่องราวทั้งหมดนะครับโดยในจักรวาลนี้เนี่ยจุดประสงค์ของ Agatha กับการที่เธอมาเป็นนักแสดงนั้น เพราะเธอต้องการแสวงหาอำนาจ ในขณะเดียวกันเธอก็ค้นพบการอุบัติของ Celestial ที่อยู่ในแกนโลก ด้วยความเป็น Agatha ครับก็หวังอยากจะได้พลังแห่งจักรวาลหรือพลัง cosmic มาเป็นของตัวเอง แล้วก็ใช้การแสดงของเธอมาเป็นตัวล่อลวง เพื่อที่จะรวบรวมพลังต่างๆ ที่จะสามารถมีกำลังพอ ที่จะไปเอาพลัง cosmic มาไว้กับตัวเธอได้ครับ โดย Howard Stark เองเนี่ยก็ทำเป็นไม่รู้ว่าอากาธาเอา Visual Effect ต่างๆ นี้มาประกอบฉากเธอได้อย่างไร จริงๆ แล้ว Howard Stark เป็นคนฉลาดมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ไหลตามน้ำแล้วก็ตามใจอากาธาทั้งหมด อากาธาต้องการอะไร Howard Stark จัดให้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการขอถ่ายใหม่ หรือการเปลี่ยนแปลงบทต่างๆ รวมถึงการหาดาราดังๆ มาร่วมฉากกับเธอนั่นเอง แน่นอนว่าจุดประสงค์ของอากาธานั้นต้องการร่วมฉากกับ Kingo ครับ เพราะว่าเธอรู้ว่า Kingo นั้นเป็นดาราดังระดับบอลิวูดขณะเดียวกันเนี่ยจาวิสก็เสนอไอเดียที่จะมีฉากเต้นอลังการ พร้อมกับพ็อปประกอบฉากและไฟแสงสีเสียงแบบจัดเต็ม แน่นอนว่านักแสดงแม่เหล็กที่จะมาร่วมฉากและทำแบบนี้ได้นั้น อากาธานึกถึง Kingo เป็นคนแรก เนื่องจากว่าอากาธาต้องการตัวเขาเพื่อแลกกับสิ่งที่เธออยากได้จาก Kingo หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อทีมงานติดต่อ Kingo มาที่กองถ่ายของ Howard Stark ได้สำเร็จ จาวิสกับ Howard Stark ก็พา Kingo มาทำความรู้จักกับอากาธานะครับ ในระหว่างที่พวกเขาเดินทางไปหาอากาธาก็ได้มีการ brief สิ่งที่จะเกิดขึ้นและก็การเข้าฉากกับอากาธาว่า Kingo จะต้องทำอย่างไรบ้าง และเมื่อถึงเวลาที่ทั้งคู่มาร่วมฉากกัน ต่างคนต่างจัดเต็มในการโชว์การเต้น เป็นการผสมผสานการเต้นจากฝั่งบอลิวูดกับการเต้นสไตล์บรอดเวย์ของอากาธาได้อย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียวครับ ซึ่งอากาธาเหมือนกับฝันที่เป็นจริงว่าได้เจอตัว Kingo แล้ว ส่วน Kingo เองก็เหมือนจะรู้ทันอากาธาว่าเหตุใดเธอจึงอยากมาร่วมฉากกับเขานะครับ ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่เต้นแบบฟาดฟันกันอยู่นั้นเนี่ย Kingo ก็ปล่อยพลังใส่อากาธาแต่สิ่งที่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับ Kingo ก็คืออากาธาสามารถใช้พลังของตีน่าที่สามารถสร้างอาวุธแสงในการต่อสู้กับ Kingo ในฉากนี้ได้ อากาธาสามารถใช้พลังของกิลกาแมชที่เป็นพลังหมัดพิฆาตเนี่ยนะครับ ส่วนพลังของอิคาริสนั้นก็คือแสงพลังที่ปล่อยออกมาจากดวงตา แล้วก็ยังมีพลังของมัคคารีที่เป็นพลังแห่งความเร็ว สามารถวิ่งเร็วได้นั่นเอง หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าอากาธาสามารถเอาพลังของ Eternal คนอื่นๆ มาไว้กับตัวเธอได้อย่างไรนะครับ ซึ่งคำตอบนั้นก็คืออากาธาดูดพลังจากพวกเขามาไว้กับตัวเธอเป็นที่เรียบร้อย แต่อากาธาไม่ได้ฆ่าเหล่า Eternal ทั้งหมดนะครับ อากาธาเพียงเปลี่ยนร่างเหล่า Eternal ให้กลายเป็นอย่างอื่น และเอาไว้ในคอกสัตว์ตามที่เธอพูดเอาไว้ ซึ่ง Kingo ก็รู้สึกประหลาดใจ แล้วก็คาดไม่ถึงว่าอากาธาจะทำได้ถึงเพียงนี้ครับ แน่นอนว่าถ้าอากาธาได้พลังจาก Kingo อีกคนหนึ่งเป็นคนสุดท้าย เธอจะสามารถเอาพลัง cosmic จากเทียมัตที่อยู่ในแกนโลกมาไว้กับตัวเธอได้ นั่นคือเหตุผลที่อากาธาอยากได้ Kingo มาร่วมฉากการแสดงของเธอนั่นเอง เพราะนั่นจะทำให้คาถาของอากาธาสมบูรณ์ และจากเรื่องราวนั้นก็ทำให้รู้ว่า Celestial Arishem นั้นได้แต่งตั้ง Kingo เป็น Prime Eternal ในจักรวาลนี้ครับ ซึ่งแน่นอน Kingo จะต้องเป็นคนคอยพิทักษ์อาริเชม แต่อากาธาเนี่ยรู้ถึงความชอบของ Kingo ในหมู่มนุษย์นะครับ เพราะ Kingo หลงไหลการแสดง แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมนุษย์ ซึ่งก็แตกต่างจาก Eternal คนอื่นๆ แน่นอนว่าการแสดงทำให้ Kingo สามารถอยู่บนโลกนี้ได้อย่างยาวนานทำให้เขาเนี่ยมีผลงานการแสดงในหนังหลายๆเรื่องมากมายซึ่งก็เหมือนกับ Kingo ในจักรวาลหลักนั่นเองซึ่งการที่ Kingo หลงใหลในด้านการแสดงนั้นก็ทำให้ Kingo เริ่มลังเลกับการที่ต้องเลือกว่าเขาจะร่วมมือและเดินทางไปกับอากาธาหรือจะหักหลังอาริเชมแล้วก็ทอดทิ้งภารกิจที่อาริเชมได้ตั้งโปรแกรมให้กับเหล่า Eternal นี้เอาไว้ซึ่งหลายคนก็อย่าลืมว่าเหล่า Eternal ทั้งหมดนั้นเป็นหุ่นยนต์อวกาศที่ Celestial ได้สร้างพวกเขาขึ้นมาเพื่อทำให้เกิดแผนการอุบัติเหล่า Celestial ตัวอื่นๆที่เกิดขึ้นในจักรวาลนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยอาริเชมก็ส่งพลังสัญญาณมาเตือนทั้งคู่และบอกว่าสิ่งที่ทั้งคู่กำลังคิดและกำลังจะทำนั้นอาริเชมจะขัดขวางเพื่อไม่ให้มันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนถือว่าทั้งสองไม่ได้อยู่ข้างอาริเชมนะครับและนั่นก็ทำให้อาริเชมอาจจะต้องตัดสินทั้งคู่ให้จบชีวิตลงในอนาคตก็เป็นได้นั่นหมายความว่าอาริเชมจะต้องเดินทางมาเพื่อหยุดยั้งการกระทำของอากาธาแต่ Kingo บอกเองว่าการที่จะต่อสู้กับอาริเชมได้นั้นจะต้องมีพลังของ Celestial อีกตนหนึ่งมาต่อต้านเขาแน่นอนว่าอากาธารู้ว่าเธอจะต้องทำอย่างไรต่อไปหลังจากนั้นเนี่ยอากาธา Kingo ฮาวเวิร์ดสตาร์กและก็จาวิสก็เหมือนจะมาประชุมแผนการใหญ่ในการที่จะสร้างฉากที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการแสดงในครั้งนี้ทั้งหมดนะครับโดยเป็นการวางแผนให้อากาธาดูดพลังจาก Kingo มาไว้กับตัวเธอเพื่อที่จะทำให้คาถาของเธอสมบูรณ์แล้วก็ไปเอาพลัง cosmic จาก Celestial เทียมัตที่ใจกลางโลกได้โดยทั้งหมดนั้นทำผ่านฉากการแสดงที่เซตเอาไว้พร้อมกับถ่ายทำไปด้วยในตัวซึ่งก็ win-win ทั้งคู่ทำให้ฮาวเวิร์ดนั้นเนี่ยได้ footage ที่ไม่ต้องสร้างเอฟเฟกต์อะไรเลยเพราะมันมาจากเวทมนต์ของจริงจากอากาธา อากาธาเองเนี่ยก็ได้พลังจาก Kingo เพื่อมาเติมเต็มให้เธอมีพลังที่สมบูรณ์พร้อมทั้งเธอก็ได้พลัง cosmic จากเทียมัตเพื่อเอามาต่อต้านอาริเชมในเวลาต่อมาอีกด้วยและเมื่ออากาธาสามารถเอาพลัง cosmic จากในร่างเทียมัตได้สำเร็จนั้นเนี่ยก็ทำให้เธอนั้นกลายเป็นดาวจรัสฟ้าเปลี่ยนร่างเป็น Cosmic Queen เฉิดฉายอยู่บนท้องฟ้าอย่างสวยงามเลยทีเดียวครับจึงแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้คนทั่วโลกต่างตราตรึงกับสิ่งที่อากาธาเป็นฮาวเวิร์ดสตาร์กเนี่ยคิดเอาไว้เลยว่าเขาต้องรวยแน่ๆเพราะภาพที่ได้จากการนำกล้องมาถ่ายเอาไว้นั้นมันงดงามเกินกว่าที่ใครจะสามารถทำได้เลยครับในขณะที่อากาธากำลังหลงไหลกับพลังและสิ่งที่เธอกำลังเป็นอยู่นั้นเนี่ยอาริเชมก็มาปรากฏตัวข้างหลังเธอพอดีซึ่งอาริเชมก็ดูถูกว่าพลังระดับ cosmic นั้นไม่เหมาะกับอากาธานะครับจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ต่อสู้กันทันใดนั้นอาริเชมก็ใช้หมัดเสยไปที่คางของอากาธานะครับจนอากาธาตั้งหลักแทบไม่ทันอากาธาปล่อยพลังที่มีในตัวเธอใส่อาริเชมแต่ก็ไม่โดนครับแต่อย่าลืมว่าอากาธาปล่อยพลังไปนั้นเธอจงใจที่จะ mark พลังไว้จุดต่างๆเพื่อเป็นเวทมนต์ในการตรึงตัวอาริเชมให้ติดกับดักของอากาธานั่นเองถือได้ว่าอากาธานั้นเนี่ยใช้พลังเวทกับพลัง cosmic ผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะครับก็ถือว่านี่คือความสามารถและความฉลาดของเธอ ที่เธอมีตั้งแต่ในจักรวาลหลักแล้วทำให้อาริเชมนั้นเนี่ยคิดไม่ถึงว่าอากาธาจะทำแบบนี้ได้ แน่นอนว่าอากาธาสามารถดูดพลัง cosmic จากตัวอาริเชมมาไว้ที่ตัวเธอได้สำเร็จนะครับซึ่งก็ทำให้อากาธามีพลัง cosmic จาก Celestial 2ตัวมาอยู่ในร่างของเธอถือได้ว่าเธอมีพลัง OP มากๆในขณะนี้ซึ่งจากเหตุการณ์ในครั้งนั้นก็ทำให้อาริเชมสูญสิ้นไป เหมือนกับว่าอากาธาเนี่ยจะหลงระเริงกับสิ่งที่เธอกำลังได้รับอยู่นั้นครับซึ่งเธอบอกว่าเธอมีพลังระดับนี้เนี่ยเธอจะทำอะไรก็ได้เรียกได้ว่าเธอกำลังจะหักหลัง Kingo ครับเพราะว่าเธอไม่ได้ทำตามที่เธอพูดว่าหลังจากที่ได้พลัง Kingo ไปแล้วเธอจะคืนให้กับเขานะครับแต่เธอเนี่ยดันสั่งให้ Kingo ซีโรราบคุกเข่าต่อหน้าเธอและก็ยอมจำนนต่อเธอซึ่ง Kingo เองก็รู้ว่าพลังที่เธอมีนั้นสามารถทำลายโลกได้จาวิสก็กลัวนะครับแล้วก็บอกว่า Kingo สามารถมีวิธีที่จะคุยกับเธอได้ไหมแน่นอนว่า Kingo ก็ถือว่าซื้อไอเดียของจาวิสและก็ยอมที่จะใช้กลวิธีในการคุยกับอากาธาให้อากาธาเปลี่ยนใจครับ Kingo พูดโน้มน้าวให้อากาธานั้นเนี่ยลดอัตราในตัวเธอ ถึงแม้ว่าอากาธาจะมีเวทมนต์ที่เธอมีอยู่ในตัวเธอแล้วแต่สิ่งที่ทั้งคู่เหมือนกันและก็รักมันมากก็คือการแสดงในภาพยนตร์ซึ่ง Kingo บอกว่าภาพยนตร์นั้นก็เปรียบเสมือนเวทมนต์ได้เช่นกันเพราะว่าหนังหรือภาพยนตร์นั้นมันสามารถเปลี่ยนโลกเปลี่ยนทัศนคติผู้คนทำให้ผู้คนเกิดการยอมรับและก็รู้สึกจริงๆไปกับการแสดงของทั้งคู่ได้นะครับและการแสดงภาพยนตร์นั้นก็ยังทำให้อากาธาเป็นที่รักของคนทุกคนแล้วก็เกิดการยอมรับในตัวเธอและนี่ก็คือการเปลี่ยนโลกของจริงกับสิ่งที่ Kingo ได้โน้มน้าวอากาธานั่นเองครับซึ่งก็ทำให้อากาธาเข้าใจในสิ่งที่ Kingo บอกแล้วทั้งคู่ก็กลับมาร่วมงานเปิดรอบปฐมทัศน์กับหนังเรื่อง Cosmic Queen ที่ทั้งคู่ได้ร่วมแสดงกันในเหตุการณ์จริงที่ผ่านมานั่นเองครับซึ่งก็ทำให้หนังเรื่องนี้ของ Howard Stark โด่งดังจนธุรกิจอื่นๆของเขานั้นแทบจะไม่ได้กลับมาทำอีกเลยครับทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนจะพูดถึงภาคต่อไปของหนังเรื่องนี้นะครับโดย Kingo เสนอบทเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพเอแจ็คกับเหล่า Eternal คนอื่นๆจากการที่อากาธานั้นเปลี่ยนร่างพวกเขาให้ไปอยู่ในกรงสัตว์ซึ่งจากการที่อากาธามีพลังระดับ cosmic นั้นก็ทำให้เหล่า Celestial สนใจในตัวอากาธามากขึ้น จากนั้นเนี่ย The Watcher ก็มาเล่าสรุปเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนนี้นะครับและเขาก็ทิ้งท้ายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นมันสามารถเป็นไปได้และเกิดขึ้นได้เสมอดูเหมือนว่า Celestial ตัวอื่นๆก็มาปรากฏตัวล้อมรอบ The Watcher ด้วยในตอนจบนี้ครับก็ถือได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นการ recap คร่าวๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นใน EP นี้ถ้าอยากดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยอัคระแนะนำให้ไปดูในซีรีส์จริงๆที่ทาง Disney Plus ครับยังไงแล้วเนี่ยใครชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์อัคระก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆจากช่องของเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับก่อนจบคลิปนี้ไป อัครมีโปรโมชั่นจากสปอนเซอร์มาแนะนำ เบื่อกันไหมครับเวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือกำลังฟังเพลงฟินๆ แต่ก็ดันมาเจอโฆษณาที่เข้ามาขัดจังหวะทำให้เสียอารมณ์และอรรถรสในการรับชมครับอัครขอแนะนำนี่เลยครับ YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 209 บาท สามารถล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ มีคุณภาพเสียงที่ดีกว่า แล้วก็ปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังสามารถใช้เมลตัวเองได้ ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลเราตลอดอายุการใช้งาน สำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับพวกเราได้ ถ้าสมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาท เพียงแค่สแกน QR Code ไลน์ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่มาเจอช่อง Akara Channel ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน หรือสำหรับผู้ชมที่สนใจ อัคราก็จะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้เลย รับประกันจากช่อง Akara Channel ว่าได้ชัวร์แน่นอนครับ